สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักศึกษาชั้นปีที่ สาม ทุกคน ในรายวิชาภาษาอังกฤษเตรียมความพร้อมเพื่อการทำงาน ภาคเรียนที่ สอง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษา สามารถใช้ทักษะภาษาอังกฤษที่จำเป็นสำหรับการหางาน และการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในภาคเรียนนี้นักศึกษาจะได้เรียนทั้งหมด สี่ สมรรถนะดังนี้ค่ะ สมรรถนะที่ หนึ่ง Job Advertisement ประกาศรับสมัครงาน นักศึกษาจะได้เรียนรู้การวิเคราะห์ และทำความเข้าใจประกาศรับสมัครงานภาษาอังกฤษ รวมถึงค้นหาตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเอง และสามารถประเมินคุณสมบัติ และข้อกำหนดของงานได้อย่างถูกต้อง สมรรถนะที่ สอง Resume ประวัติส่วนตัว นักศึกษาจะได้เรียนรู้วิธีการเขียนประวัติส่วนตัวภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องและเป็นมืออาชีพ เพื่อใช้ในการสมัครงาน รวมถึงการจัดรูปแบบประวัติส่วนตัวให้น่าดึงดูดและน่าสนใจเพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการสัมภาษณ์งานค่ะ สมรรถนะที่ สาม Application Form การกรอกใบสมัครงาน นักศึกษาจะได้เรียนรู้วิธีการกรอกใบสมัครงานภาษาอังกฤษอย่างถูกต้องและครบถ้วน โดยคำนึงถึงรายละเอียดต่างๆ เช่น ข้อมูลส่วนตัว ประสบการณ์ทำงาน และทักษะที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความประทับใจที่ดีต่อนายจ้าง สมรรถนะที่ สี่ Job Interview การสัมภาษณ์งาน นักศึกษาจะได้เรียนรู้การเตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์งาน การแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการตอบสัมภาษณ์งาน เพื่อสร้างความมั่นใจ และสร้างความประทับใจที่ดี เพื่อเพิ่มโอกาสให้นักศึกษาได้รับการคัดเลือก และสุดท้ายนี้นะคะ นักศึกษาจะได้ทำการทดสอบภาษาอังกฤษโดยใช้โปรแกรม English Score มีทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อเป็นการวัดความรู้ก่อนจบภาคเรียน ในรายวิชานี้จะช่วยนักศึกษามีความพร้อมเพื่อการสมัครงานในอนาคต และสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบคุณผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนโดยเสมอมา และขอให้นักศึกษาทุกคนมีความมั่นใจ และพร้อมใช้ทักษะที่ได้เรียนรู้เพื่อสร้างอนาคตที่ดีของตนเอง สวัสดีค่ะ